เรือมาแล้วครับ มาจากฝั่งอุตรดิตถ์นะครับ ปาก ตอนนี้รถ ขึ้นไปอยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ บนเรือแล้ว นะครับ ที่นี่หมู่บ้านประมงปากนายนะครับเท่าที่สังเกตก็จะเป็นบ้านแบบ บ้านลอยน้ำนะครับเป็นบ้านแพๆ นะครับก็จะเป็นบ้านประมงส่วนฝั่งฝั่งทางนู้นที่เข้าไปเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือน ร้านอาหารด้วยนะครับ ร้อนมากครับเราก็ต้องนั่งไปกับ รถของเรา นะครับ ลุงผม สแกนจ่ายได้ใช่ไหมครับ ไม่ได้เหรอ ลุงบอกว่าไม่รับสแกนนะครับแต่โชคดีว่ามีพี่ร้านค้าข้างๆนะครับให้ ให้ผมสแกนเข้าแล้วแกก็จ่ายเงินสดให้กับลุงนะครับมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถามลุงลุงใช้บอกว่าใช้เวลาประมาณ สิบนาทีนะครับจากฝั่งฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นแล้วก็จากฝั่งนู้นไปฝั่งนี้ถึงอีกฟากแล้วนะครับ นี่ต้องใช้หางหางเสืออีกตัวนะครับ ในการบังคับ บังคับ บังคับเรือนะครับ อ๋อ อืม พอดีเป๊ะ โอเคครับเสร็จสิ้นภารกิจ เรือโป๊ะข้ามฟาก หมู่บ้านปากนายนะครับฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งนี้จะเป็นอำเภอน้ำปาด